สวัสดีครับ ผมนายธาวัน พาพงษ์พันธ์ รหัส ห้าสองหนึ่งศูนย์ศูนย์หกศูนย์สองห้าหก วันนี้จะมาทำชิ้นงานที่ชื่อว่า ก้านถีบนะครับ เริ่มแรกให้ สร้าง ไฟล์งานในส่วนที่เป็น part นั้นสเก็ตนะครับ ใน เลือกสเก็ตแล้วก็ right plane นะฮะ ก็ให้วาดภาพสเก็ตตามหนังสือก่อนเลยนะครับ ตามแบบ โดย ใช้สี่เหลี่ยม อันนี้นะครับ จากนั้นก็กำหนดขนาดครับ ให้เป็น สิบห้า เจ็ดสิบ อ่าก็ มา สเก็ตต่อนะครับ แล้วก็ใส่ขนาด กำหนดความสัมพันธ์ของเส้นสองเส้นนี้ก่อนนะครับ ใช้ equal ครับ จากนั้นก็กำหนดขนาด นี่หกสิบห้า ตรงนี้ สิบครับ ตรงนี้ ยี่สิบห้า แล้ว ตรงนี้ ก็ ยี่สิบห้าเหมือนกันครับ กด ติ๊กถูกนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือการ extrude นะครับ ให้ extrude คลิกที่พื้นที่ผิว สองอันนี้นะฮะ ก็ยืดไปทั้งหมด ยี่สิบ ครับ จากนั้นกดโอเคครับ ให้ทำการเปลี่ยนชื่อ ในส่วนนี้ให้เป็น คำว่าก้านนะครับ เพราะเมื่อมีการใช้คำสั่ง ไปเยอะๆเนี่ย เราต้องกลับมาแก้ไขบางครั้งจะทำให้ สับสนและก็สะดวกต่อการใช้ด้วยครับ กด เอฟ สอง นะครับ ที่คำสั่ง ก็เปลี่ยนชื่อได้เลยครับ ต่อไปเราจะมาทำส่วนหัวกันนะครับ ให้ใช้คำสั่งแรกคือ มาที่ insert แล้วก็ sketch เลือกพื้นที่ผิวที่เราจะ sketch นะครับ เราเลือกที่ส่วนนี้ จากนั้นให้ใช้ วงกลมที่เส้นสัมผัสนะครับ อันนี้ คลิกที่สองจุดนี้ แล้วก็ใส่ขนาด เท่ากับ สามสิบ นะครับ จากนั้นไป extrude ครับ ให้คลิกเลือกตอน ดึง ให้คลิก reverse direction นะครับ กับทิศทางเพื่อให้ตรงกับรูป ก็ใส่ความยาวที่ เอ่อ สิบห้า ครับ กดออกติ๊กถูกครับ ต่อไปก็มาทำส่วนของ ส่วนล่าง ให้ใส่ insert sketch เหมือนเดิมนะครับ คลิกที่พื้นที่ผิว นั้นใช้วงกลม นะครับ กำหนดขนาด เป็น สามสิบ เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นก็ extrude กด reverse นะครับ แล้วก็ ส่วนนี้จะเป็นความหนาของมันคือ ยี่สิบห้า นะฮะ คลิกโอเคครับ ขั้นตอนต่อไปนี้เป็นขั้นตอนในการสร้างรู เจาะของชิ้นงานนะครับ โดยเราจะมาเริ่มจากชิ้นล่างก่อนนะฮะ ให้กดที่พื้นที่ผิวที่เราต้องการทำการเจาะนะครับ จากนั้นกด Hole Wizard เลือกรูปแบบในการเจาะเป็นแบบ Hole ตรงนี้ครับ ให้เป็นตามนี้นะฮะ เป็น Metric Drill Size จากนั้นก็ ใช้รูขนาด diameter ยี่สิบ นะครับ จากนั้นกดตรงนี้ให้เป็น Through All หมายความว่าเจาะทะลุหมดเลย แล้วก็ กด ติ๊กถูกครับ อ๋อ ยังครับ ยัง ยัง ยังไม่ติ๊กครับ จากนั้นให้กด มาอยู่ในส่วน position tab เพื่อจะทำการเลื่อนรูให้มันอยู่ตรงกลางนะ กด space bar แล้วก็กดมาที่ normal to นะครับ เพื่อให้ชิ้นงานเนี่ยอยู่ในแนวระดับเดียวกับเรา เพื่อให้มองเห็นได้ง่าย จากนั้นก็ กำหนด dimension โดยการคลิก นะครับ สองจุดตรงนี้ให้มีขนาดเท่ากับสิบ แล้วก็ ตรงนี้กับตรงนี้ครับ สิบห้า โอเคครับ กดติ๊กถูก แล้วก็ถูกทีหนึ่ง ไอ้รูเจาะเป็นอันที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เราจะมาทำการเจาะรูข้างบนนะฮะ ให้กด ที่ ตำแหน่งที่เราต้องการเจาะนะครับ กด Hole Wizard เหมือนเดิม คราวนี้รูแบบเจาะเราจะแบบฝังหัวคือ counter bore นะกดตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้เป็น เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอย่างนี้นะฮะแผน cross head ใช้ขนาดทั้งหมด เอ็ม แปด แล้วก็ เจาะทะลุเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็ให้ใส่ ยี่สิบ มุม เก้าสิบ เหมือนกัน จากนั้นให้เลือกที่ position tab นะครับ ก็อันนี้จะเป็นวิธีเลื่อนให้อยู่ศูนย์กลางอีกวิธีหนึ่งนะฮะ กด Ctrl Z นะฮะ เอ้ย Space Bar ครับ Normal to โดยทำการ ย้ายรูนะครับ ให้อยู่ตรงกลางโดยการกดคลิกลาก จากจุดศูนย์กลางแล้วลากไปที่เส้นสัมผัสจะเกิดจุดศูนย์กลางที่รูเจาะมาครับ ให้เลื่อนไปอีกทีหนึ่ง กดติ๊กถูกครับ เป็น อีกทีหนึ่งก็เรียบร้อย นะครับ เออ จากนั้นก็ ทำการ สร้างร่องริมนะครับ ที่ชิ้นงานนะฮะ เราจะทำการเจาะฝั่งไหนก็ได้ครับ เราทำการใช้สเก็ตนะครับ แล้วก็ เอ่อ insert sketch ที่พื้นที่ผิวที่เราจะทำการเจาะนะครับ โอเคครับ ใส่ พื้นที่ผิวทางการเจาะนี้ จากนั้นใช้สี่เหลี่ยม โดยใช้สี่เหลี่ยมที่เส้นผ่าศูนย์กลาง โดยใช้ที่ ใช้วาดสี่เหลี่ยมที่จุดศูนย์กลาง และก็ตรงขอบบนของสี่เหลี่ยมของวงกลมนะครับ Smart Dimension นี่ใส่ความกว้างเท่ากับสิบ แล้วก็ ความสูงจากจุดศูนย์กลางสี่เหลี่ยม นะครับ นี้ก็ เท่ากับห้า กดติ๊กถูกครับ ก็ต่อไป ให้กด extrude cut นะฮะมาที่สามมิติ จากนั้นกดตอนอหมายความว่าให้เจาะหมดนะครับ ก็กดติ๊กถูกครับ เป็นนั้นการเสร็จในการทำร่องริมนะครับ จากนั้น ขั้นต่อไปเป็นขั้นตอนในการ ลบมุมของชิ้นงานนะครับ โดย ขั้นแรกให้ใส่คำสั่ง fillet นะครับ แล้วก็ เลือกรัศมีเท่ากับสาม ให้ สามารถดู แบบของการเจาะของการลบลบผิวได้ตรงนี้นะครับ จากนั้นให้คลิกพื้นที่ผิวใช้รัศมีสามโดยคลิกตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ ตรงนี้ ครับ แล้วก็กดติ๊กถูกนะครับ เพื่อทำการให้ง่ายเราสามารถปรับเปลี่ยนมุมมองของรูปได้โดยกดตรงนี้นะครับ แล้วก็ จากนั้นก็ ใช้ fillet เหมือนเดิมครับ ใช้รัศมีแล้วก็หนึ่ง ทำการลบที่ขอบของรูเจาะนะครับ ขอบของส่วนบนข้างบน คือตรงนี้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ครับ คลิกทั้งพื้นที่เลย กดติ๊กถูกครับ แล้วก็มาทำอีกฝั่งหนึ่ง กด fillet เหมือนเดิมนะครับ กดทั้งพื้นที่ผิวทั้งบนและก็ อ๋อ ทำแบบเดิมอีกครั้งครับ ก็คือกด Fillet ใช้ขนาด สาม ก่อนนะครับ ลดที่ส่วนที่เป็นก้าน คลิกที่เส้นนะครับ ครับ กดติ๊กถูกครับ แล้วก็มา Fillet อีกทีหนึ่งใช้ขนาดเท่ากันหนึ่ง ฮะ คลิกที่ส่วนขอบของ คลิกทางพื้น ทางพื้นที่ผิวเลยครับ แล้วก็ กดติ๊กถูกครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ให้กลับมาเป็นแบบเดิมนะฮะ จากนั้นก็ทำการใส่สีให้กับชิ้นงานนะครับ โดยกดที่ เครื่องหมายตรงนี้นะฮะ แล้วก็เลือกสีได้ตามต้องการนะครับ กดติ๊กถูก แล้วก็ต่อไปเป็นขั้นตอนการใส่พื้นที่ผิวให้กับชิ้นงานนะครับ ครับ ต่อไปก็ texture แล้วก็ เลือกทางชิ้นงานนะฮะ จากนั้นก็ เอ่อ ครับ ต่อไปก็ มาทำการใส่พื้นที่ผิวให้กับชิ้นงานนะครับ ให้ โอเค กดมาที่ เห็นไอคอนตรงขวานี้ครับ กดที่ เครื่องหมายกลมๆที่เป็นสีๆนะฮะ จากนั้นก็กดที่ Appearance Color ครับ ให้เลือกสี เลือกเป็น เออ เลือกไฟเบอร์นะครับ หาไฟเบอร์ อ๋อในที่นี้บางคืออันก็ไม่มี ครับมาต่อเลยนะครับ เอ่อ อันนี้คือการใส่พื้นที่ผิวนะครับ เราจะเลือกอะไรก็ได้ ในที่นี้ผมจะเลือก เมทัลนะครับ คือเหล็ก ใส่เป็น โครเมียมแล้วกันนะครับ แล้วก็เลือก หรือว่าจะใส่เป็น เป็น เลือกได้หลายอย่างนะครับ ผมใส่เป็นเหล็กแล้วกันนะครับ นะฮะ ก็ เป็นอันที่เรียบร้อยครับ สำหรับชิ้นงานที่ชื่อว่า ก้านถีบนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ